สวัสดีครับเช้านี้อากาศดีๆอยู่กับ Art MTB นะครับพาทุกคนมาแบกจักรยานขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์กันสะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้และข้ามแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เช่นกันคือแม่น้ำตาปีที่ไหลจากเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลลงสู่อ่าวไทยอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับไปเรามาแบกจักรยานกันครับปั่นไม่ไหวขอแบกครับวันนี้วิธีการแบกจักรยานนั้นแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับผมจะใช้ไหล่ ช้อนไปด้านหลังของเบาะนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักไปที่หลักอานแล้วก็เบาะ ไปที่หัวไหล่แล้วก็ยกขึ้นนะครับก็ถือว่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมือเราก็จะอิสระ แล้วก็เบาะก็จะอยู่ที่หัวไหล่ซึ่งหัวไหล่เราต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ มือข้างขวาเราก็จะบังคับที่แฮนด์หรือว่าตรงที่คอสเต็มตรงนี้นะครับ การแบกจักรยานขึ้นสะพานนี้ มันมีประโยชน์ นะครับเวลาเราจะข้ามอีกฝั่งหนึ่งโดยการแบกข้ามสะพานลอยเพื่อความปลอดภัยของนักจักรยาน วันนี้เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ใช่นักปั่นจักรยานแต่เป็นกรรมกรแบกจักรยานนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ง่ายแค่นิดเดียวครับ ครับเมื่อกี้เราเป็นกรรมกรตอนนี้เราเป็นนักปั่นเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าแบกจักรยานขึ้นมาตรงจุดที่เป็นช่องทางเดินที่ปลอดภัยเราก็จะมาสวมวิญญาณนักปั่นกันแล้วนะครับ ช่องทางที่อยู่ด้านขวามือของผมก็จะเป็นช่องทางสำหรับคนเดินเพื่อความปลอดภัยเพื่อจะไปถ่ายรูปหรือว่าเดินข้ามสะพานนั่นเองครับ เดี๋ยวเรา ไปปั่นกันเลยนะครับตามมาครับ Let's go ครับกำลังจะถึงที่ จุดหมายปลายทางแล้ว ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใช้วิชาเต่าปีนดอยนั่นเองครับครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงกลางของแม่น้ำตาปีตรงจุดที่สูงที่สุดของสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ เป็นทิวทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะงามตาเลยทีเดียวบรรยากาศโอโซนจากแม่น้ำค่อนข้างที่จะสดชื่น สองฝากฝั่งที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ฝั่งนี้เป็นฝั่งของการพาณิชย์การท่าเรือนะครับส่วนฝั่งนี้ จะเป็นฝั่งที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวประมงพื้นบ้านนะครับธรรมชาติค่อนข้างงดงาม ครับส่วนด้านนี้ที่ตัดมาเป็นทางอ่าวบ้านดอนนะครับที่ไหลลงสู่อ่าวไทย เรือประมงกำลังแล่นมาใต้สะพาน ก็น่าจะมาจากอ่าวไทยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใต้สะพานศรีสุราษฎร์จะเดินทางกลับบ้าน ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชมทริปนี้ โชคดีปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ สวัสดีครับ